ช่วงนี้ค่ะเราก็จะพาไปดูบรรยากาศการซ้อม เรียกว่าครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายเลยนะคะ
ซ้อมใหญ่ค่ะ
<laughs> ซ้อมใหญ่เลยนะคะ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะ กับบรรยากาศคอนเสิร์ตรักล้นจอค่ะ ซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะ ก็มีเหล่าซุปตามากันเยอะเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คู่นี้ละค่ะ ถูกถามถึงว่าเมื่อไหร่เราจะนำเสนอให้ได้ดูกันนะคะหมากกับคิมเบอรี่ค่ะนี่ละค่ะที่เห็นอยู่หวานไหมคะ
หวานมาก
อีกคู่หนึ่งค่ะ
นี่เต้ยจรินพรกับอเล็ก นี่ยังไงคะ ไม่จิ้นแล้วเนาะ
น่ารักนะคะเออ
พูดจริง
จริงแล้วก็รวมเนาะสำหรับคู่จิ้นทุกคู่ก็จะได้เห็นความจิ้นของแต่ละคู่อะค่ะแล้วก็จะมีร้องร้องเดี่ยวด้วยร้องเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอย่างที่เวลาบอกก็ก็คือรับรองว่าได้ฟินกันทั่ว
ใช
ทั่วทั่วถึงค่ะ
่แล้วก็แบบมีเพลงแทบจะทุกแนวเลยมีทั้งแบบ
ใช่
ช้าๆก็มีใครอยากซึ้งๆกับคู่จิ้นอยากแบบฟินๆก็มีแล้วก็โจ๊ะโจ๊ะก็ไม่พลาดโจ๊ะก็ไม่พลาดค่ะ
ก็มี
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะวันที่ ยี่สิบหก ค่ะ Love Mission รับรองว่าได้เห็นทั้งคู่จิ้นแล้วก็คู่ไม่จิ้น แล้วก็มีเป็นธีมละครนะคะ comedy ดราม่าแล้วก็โรแมนติกมีครบเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ บัตรฟรีค่ะ อย่าเสียตังค์นะคะ
ค่ะเรียกว่าการแสดงคอนเสิร์ตปีนี้บอกได้เลยว่าจัดแน่นจัดเต็มแสงสีเสียงรวมไปถึงรูปแบบการแสดงด้วยนะคะ และนี่มาถึงฟากของหนุ่มๆพระเอกก็ซุ่มซุ่มซ้อมไม่แพ้ฝั่งผู้หญิงเลยนะคะ เรียกว่าซ้อมกันทั้งบนเวทีด้านล่างเวทีนะคะ เก็บไว้กับผู้ชมได้ชมกันค่ะ
โอ้อเล็กพลิ้วมากเลยค่ะ
ค่ะ มือนะคะมือ
ล่างยังเขายังเขายังไม่อนุญาตขึ้นไปซ้อมบนข้างบนครับเพราะว่าเป็นกลุ่มที่อาการหนักที่สุด
เราสี่คนเนี่ยเหรอ
คือ ดีข้างพวกบนเวทีอ่ะกลุ่มอาการหนัก
อ๋อเราเราอาการดีอยู่
ใช่เราเราเลยซ้อมซ้อมแบบชิวๆข้างล่างพอ
ดีแล้ว ทุ่มเทมากผมดูวิดีโอเนี่ยตั้งแต่ตอนเช้าครับยันเช้าอีกวันเลยครับ เมื่อกี้บอกว่าไม่ดูเลยครับ
วิดีโออะไรฮะ
วิดีโอที่บ้านนี่แหละ ไลฟ์มา
แต่ไม่เกี่ยวกับคอนเสิร์ต
ไม่ไม่เกี่ยว
ไม่ต้องซีเรียสเรื่องท่าตรงท่าเต้น
เราขายอะไร
ขายหน้าตา
นี
คือหน้าตาเราก็ดี
่
คือหน้าตาคือหน้าตาเราไม่ดีหรอกเรามีความมั่นใจ
ครับก็ฝากให้เป็นแฟนช่องสามเป็นแฟนละครไม่ว่าจะเป็นแฟนของใครเนาะให้มากันเยอะๆเพราะว่านานๆปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วพวกเราก็ จัดเต็มทั้งเรื่องของเต้นกีฬาด้วยอะไรเงี้ยครับก็
มีหลายอย่างมาก
พาเลทด้วย ร้องเพลงด้วยพี่ไม่ร้องเหรอ
ใช่เอ่อร้องเพลงด้วยฮะแล้วก็มีพาเหรดที่อลังการของเราด้วยก็ฝากด้วยครับมากันเยอะๆ
ร้องเพลงด้วย
ค่ะเรียกว่าจัดเต็มจริงๆนะคะ ปีละครั้งนะคะ คุณผู้ชมระหว่างซุปตากับแฟนคลับจะได้ใกล้ชิดกันอย่างเต็มที่นะคะ ถ้าใครยังไม่มีบัตรนะคะ วันพรุ่งนี้ก็สามารถที่จะไปรับบัตรที่หน้างานกันได้เลยนะคะ
ค่ะตั้งแต่สิบโมงนะคะ
ค่ะส่วนใครที่ไม่สามารถที่จะมาได้เนี่ยนะคะ
เราซ้อมกันข้างล่าง
ก็รอชมอยู่ที่บ้านเราก็จะมีการถ่ายทอดสดด้วยนะคะ ทางช่องสามนี่เริ่มเวลาตั้งแต่บ่ายสองจนถึงสองทุ่มนะคะ ส่วนทางช่อง ยี่สิบแปด นะคะ เริ่มตั้งแต่สองทุ่มสิบห้าถึงสี่ทุ่มยี่สิบนะคะ ก็ติดตามได้ค่ะ ทั้งในสนามทั้งทางหน้าจอของเรา
ค่ะ ส่วนโต๊ะข่าวบันเทิงมีเก็บตกมาให้ดูแน่นอน
แน่นอนค่ะ
นะคะภาพที่ไม่มีถ่ายทอดสดนะคะ